ยายออกมาดูไง เนี่ยลูกคนบอกยายทัน
กัดวิ่งหลบมาทันเมื่อกี้นี้
ดีนะคนบอกยายทัน เออดีนะวิ่งหนีทัน มันโทรบอกเขาเลยแมน เอาแล้วขยะปลิวหมดเลยมึง โหยวิ่งมาจากไหนไม่รู้อ่ะยาย
แม่มีอะไรไล่ไหมเนี่ย เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรเอาอะไร
ฮะ
ปิงปองอ่ะ มาปิงปองพี่หาดิ โอ้มันวิ่งมาเลยว่ายายไม่เห็นยายอาจจะเจอพอดีเลยว่ายายช้างว่าอย่างนี้ยายวิ่งใหญ่เลยว่าตกใจหมดเลย
โอ้
ยายออกมาดูไง เนี่ยลูกคนบอกยายทัน
กัดวิ่งหลบมาทันเมื่อกี้นี้
ดีนะคนบอกยายทัน เออดีนะวิ่งหนีทัน มันโทรบอกเขาเลยแมน เอาแล้วขยะปลิวหมดเลยมึง โหยวิ่งมาจากไหนไม่รู้อ่ะยาย
แม่มีอะไรไล่ไหมเนี่ย เอาอะไรอ่ะ
เอาอะไรเอาอะไร
ฮะ
ปิงปองอ่ะ มาปิงปองพี่หาดิ โอ้มันวิ่งมาเลยว่ายายไม่เห็นยายอาจจะเจอพอดีเลยว่ายายช้างว่าอย่างนี้ ยายวิ่งใหญ่เลยว่าตกใจหมดเลย
โอ้
อยู่ตรงเนี้ยตอนประมาณสักกี่โมงอ่ะคุณยาย
เรา6 โมง
ฮะ
6 โมง
6 โมงเย็นเหรอ
ใช่6 โมงครึ่ง
อืม
เพราะยายก็อยู่ตรงเนี้ยนะ
อ่ะ
ช้างมาเนี่ย
อ่ะ
ยายอยู่ตรงเนี้ย
กำลังทำอะไรตอนนั้นนะคุณยาย
มาดูไฟไงว่าเออมัน อยากจะต่อไฟมาอีกสักหน่อยว่างั้น
อ่า
ให้มันสว่างหน่อยช้างเขากลัวใช่ไหม
อ่า
แล้วเมื่อคืนนี้เปิดไอ้นั่นมันก็สว่างมาถึงนี่
อ่า
ช้างมันก็วิ่งมาพอดีมันปะทะกับแสงไฟ มันก็มานี่เลยเดียวยายไปริมนู้น
อ่า อ่า
ก็ไม่โดนอะไร
กลัวไหมแล้วตอนนั้นอ่ะ
ก็กลัวนะแต่ก็ต้องกล้าว่างั้นเถอะ
ครับ
แบบว่าเราก็วิ่ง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 ไปงั้นน่ะ มันมาหักเราอยู่ตรงเนี้ยรับรองว่ามันชนแน่นอนเลยแต่เรา
อืม อืม
ยายไปเฉียงเฉียงไปทางนู้นไง
อืม
เพราะดูตรงนี้เรียบร้อยก็เฉียงไปทางนู้น
ครับ
มันก็วิ่งมานี่เลยแล้วก็มา
อืม
มันวิ่งมันกระทะไอ้มันกระทะไอ้เนี่ยไอ้ไฟอ่ะ มันวิ่งมา
อืม มาเจอแสงไฟ
แสงไฟมันกระทะมันก็วิ่งมานี่เลย
อ๋อเจอ
ตัวเก่านะตัวใหญ่เออตัวเก่า
ตัวเก่านั่นแหละ มาเห็นแสงไฟบ้านคุณยายหลังจากที่ติดแสงไฟสว่างไว้
อืม อืมอืมอืม
ช้างก็วิ่งมาทางนี้
เออ
แล้วยายก็จะมาเดินสำรวจดูไฟส่องสว่าง
เออ เออใช่
เฉียดฉิว
ฉิวเฉียดเฉียดเลยอ่ะแต่เฉียดเลยอ่ะเฉียดเลยอ่ะ ก็ตรงนี้เองเนี่ย
อืม
เฉียดเฉียดเราเลยอ่ะแต่เขาไม่ทำทำไมเขาหิวเขาไม่ทำหรอก
เขาไม่ทำอะไรเรา อืม
ก็เราก็
ยังกลัวอยู่ไหม
ตอน เฉยๆมันคล้ายๆก็ทำไอ้นี่แล้วก็เฉยๆคิดว่าเขาไม่ทำคนหรอกเขาหิวเขาถึงจะมาเขาไม่หิวเขาไม่มาหรอก
เฉยๆอยู่นะ อ่า ครับ อืม
ไม่ได้กลัวเขาหรอก
ครับ
ยิ่งสงสาร
ใครโดนช้างไล่บีบจับอ่ะ จริงๆแล้วสายชนเมื่อวานเนี่ยห่าง
มากี่ตัวเมื่อคืนนี้
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับ เข้ามานี่ตัวเดียว
ประมาณ ประมาณสักกี่ทุ่มอะพี่
ตี 4กว่าๆครับ
ตี 4กว่าๆพี่ก็นอนอยู่ที่กระท่อมนี่แหละ
ครับ
เห็นตัวไหม
เห็นครับ
กลัวไหมฮะตอนนั้น
หางด้วน
กลัวไหม
ก็ไม่กลัวครับ
อืม
ก็ต้องวิ่งหนี
ก่อนหน้านี้เคยมาไหม
มาครับนี่ครั้งที่3
นี่ครั้งที่สามแล้ว
ครับ
นี่เนี่ยไอ้ที่ไปเห็นอยู่เนี่ยอะไรเนี่ยอาหาร
ครับ
ข้าวเปลือก
อาหารไก่ข้าวเปลือกไก่
อืม
แล้วก็มะพร้าวก็กิน
อืม
พันแล้วก็ฝากเตือนนะครับ เรื่องช้างเพราะช่วงนี้ช้างรู้สึกว่าจะมีประชากรเพิ่มมากขึ้นแต่ช้างก็เริ่มดุร้ายเมื่อวานนี้สายชนที่เป็นอาสาเจ้าหน้าที่ นะครับเป็นจิตอาสาเข้ามาช่วยผลักดันช้าง ก็วิ่งหนีระยะประชันชิดนะครับพอดีกระโดดข้ามกำแพงได้ ช่วงนี้รู้สึกว่า อยากจะให้ทางหน่วยเหนือ ส่วนที่กำลังเข้ามาทำให้มันรูปธรรมให้มันชัดเจนหน่อยนะครับเพราะพื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่ปลูกผลไม้ เป็นพื้นที่ปลูกทุเรียนขนุน ซึ่งเป็นพื้นที่ ทำการเกษตรที่เป็นอาหารที่ช้างชอบ แต่ทางนักวิชาการบอกจะให้เลิกปลูกให้ปลูกอย่างอื่น ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ตามวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ